GTR ถอดถังหมดไอเสียโยนทิ้งเลย ท่อใครวะเนี่ยท่อแท้เหรอ
ท่อแท้
ใส่เหมือนด้วยนะ เอาเถอะ ลองขี่ดู
ลองไปขี่ดูรถถัง ขี่ทางตรงมานี่ก็ได้ไปลองเฉยๆรถอะ
แล้วมันเครื่องเสียหรือยังอ่ะ
รู้
เปลี่ยนของอะไรวะ
เป็นของไอ้นั่นอะไรวะ
ต้น
7,000เลยวะของรถถังอะ
เป็นเอาตัว
เดี๋ยวมันก็ออกถนนดำ
ไปเร็วเลยวะ เติมเล็กไป
แต่เดิมเปลี่ยนสเตอร์เดิม
ต้องให้สักสเตอร์40